สวัสดีครับผมโปในรายการ Keeper Fan Studio วันนี้เราจะมา Parkour Challenge กันนะครับ เนี่ยครับ เราจะมีบล็อก7บล็อกนะครับ เป็นตัวช่วยของเราเราจะทำอะไรได้บ้างมาดูกันเลยครับผมจะลองฝึกทางข้างบนดูครับเพราะมันเร็วกว่า แต่มันยากกว่า มันจะติดถั่วครับตรงนี้สังเกตดี โอ้ยใครส่งเมลมาอีกนะ <laughs> จากคุณตาต้าครับ รับรองครับไม่นานได้เจอแน่นอนคุณตาต้าอย่าห่วง โอเคครับมาต่อกันเลย นี่ครับ shortcut ตรงนี้คุณตาต้าเป็นคนสร้างที่ผมไม่รู้นะครับปกติเรามาทางนี้ใช่ไหมครับแต่เรา shortcut ข้ามมาตรงนี้เลย ครั้งหน้าผมจะชวนตาต้ามาแข่งกันนะครับ มาแล้วครับโอ้โหนี่ครับตรงนี้มันจะลงมาตรงนี้เลยครับ shortcut ตรงนี้ คุณก็ ต่อบล็อกขึ้นไปตรงนี้ กระโดด แล้วคุณก็ คุณต่อบล็อกไปใช่ไหมครับ คุณกระโดด <laughs> โดดบล็อกไปใช่ไหมครับคุณกระโดด คุณกระโดด คุณกระโดดว้าว โอเคครับคุณกระโดด โอเคครับเอาไปต่อเลย อุ๊บ ตกครับ อุ๊บ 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 ตอนนี้ผมถนัดครับ ก็บอกไปเมื่อตอน EP 1แล้ว อุ๊บ กระโดดครับตอนนี้ครับผมชอบมากเลย ยาว้าว <laughs> เฉียดตายครับ ฮึบโอ้ วิ่งบวกโอ้เกือบไม่ได้เลยนะ ฮึบโอ้ย ฮึบครับโอเคนะครับฮึบมากันเลยครับฮึบมากันเลยนะครับฮึบมากันเลยนะครับโอ้ ฮึบมากันเลยนะครับฮึบมากันเลยนะครับฮึบมากันเลยนะครับฮึบมากันเลย ฮึบมากันเลยนะครับฮึบมากันเลยนะครับฮึบมากันเลยนะครับ ปึ๊บ เก้ไม่ต้องเสียเวลาเดินอ้อมครับตรงนี้ เป็นไงกันบ้างครับ กับคลิปของผมนะครับ <laughs> คำศัพท์ประจำวันนี้นะครับ คำว่า shortcut C H O R T C U T shortcut แปลว่าทางลัดเอาใหม่นะครับ S H O R T C U T shortcut แปลว่าทางลัดนะครับ และมุกตลกประจำวันนี้ สมการ BA บวก ME บวก H20 H H 20นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อุ๊บ เฟลครับ โอเค